สวัสดีครับน้องแพรสวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้องแพรสวัสดีค่ะ
ั บ มาติดตามน้องแพรเนาะครับเนาะนี่ลูกชายสวัสดีครับน้องรถดำที่บ่ครับนี่
น้องรถดำ
น้องรถดำครับป้าดถูมักรถเด้นี่บอกเลขแม่นเด้อซื้อแมคโครให้กับรถดำหลายบาทนี่ <laughs> เพิ่นบอกยังครับนี่ลูกชาย
บอกเลยค่ะ
บอกแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ใจเย็นๆครับ เอฟ ซี ใจเย็นๆเนาะครับเนาะฝนตกกำลังเศร้าครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแนวทางกับน้องแพรของเฮาครับน้องแพรเพิ่นฝันแนวไหนครับน้องแพร
ฝันเห็นพญานาคใหญ่มาบอกเลข
อุ้ยพญานาคใหญ่เลย
เพิ่นแปลงตัวเป็นผู้เฒ่าใส่ชุดสีขาวมาค่ะ
เห็นอยู่ไสล่ะครับ
เห็นอยู่ อั่น ลงไปหาเห็ดเห็นอยู่ทั้งห้วยทั้งร่องพู้นค่ะ
อืมครับ
เพิ่นแล่นหนีก็บ่ทันเพิ่นจับแขนไว้ค่ะ
จับแขนไว้เลย
ค่ะ เพิ่นก็บอกเลข
โอ้แปลงเป็นคนนี่คนเฒ่าหรือคนหนุ่มครับ
เป็นผู้เฒ่าค่ะ
อืมแนมเบิ่งกล้องนะครับจักหน่อย
ค่ะ
ครับผมน้องแพรเนาะครับเนาะจับแขนไว้เลย
ค่ะ บอกเลข
อืม
ตัวแดงจึ่งครึ่ง
โตแดงจึงครึ่ง
ค่ะ
ห้วยเพิ่นบอกแนวไหนคือตัวแดงเพิ่นเขียนให้บ่
เพิ่นเขียนให้ค่ะ
อุ้ยเขียนให้สองตัวหรือสามตัวครับ
สามตัว
สามตัวครับ เอฟซี
ค่ะ
แนวทางงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะครับเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ค่ะ
เพิ่นเขียนให้ตัวไหนครับเห็นชัดเจนอยู่บ่ล่ะ
ค่ะ เห็นชัดเจนค่ะ
ตัวไหนครับ
สี่หกแปด
สี่หกแปด
ค่ะ
ครับผมสองตัวเพิ่นเขียนบ่
สองตัวบ่ บ่ได้เขียน
บ่ได้เขียนเนาะครับเนาะอ้าวบ่เป็นหยังครับ
สองตัวค่ะ
นี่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 มีอันนี้มาให้นี่มาให้น้องรถดำครับผมครับผมก่อนเลขออกตัวไหนบักล่ะอ้าวบ่เป็นหยังครับแต่อันเพิ่นบอกแล้วบ่ครับนี่ลูกชายเพิ่นบอกแล้วบ่
บอก อยู่ค่ะ สี่ห้า บอกกับ เว้ากัน เว้ากับอ้ายว่าสี่ห้า
อืมบอกกับอ้ายอ้ายเพิ่นจักปีล่ะครับ
เล่น เล่นกัน เก้าปี
อ้ายเก้าปี
ค่ะ
อืม
เพิ่นนั่งเล่นกันเพิ่นก็บอกเนาะค่ะเนาะ
เออเพิ่นว่าสี่ห้า
อ๋อค่ะ
สี่ห้า
ค่ะ
สามตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
บ่ค่ะ
บ่บอกครับ
บอกแต่สี่ห้า
อันบักลาเลขออกตัวไหนครับฮู้จักตัวเลขบ่ฮู้จักบ่ครับตัวเลขอ่านี่ล่ะเด็กน้อยไรเลี้ยงสาเนาะครับเนาะเดี๋ยวเปิดให้ปึ๊บเปิดให้ก่อนนี่เปิดให้เลยปึ๊บน่ะนี่เปิดให้แล้วเอาสี่ห้าครับกับน้องรถดำเนาะครับเนาะน้องแพรนี่สี่หกแปดบ่ครับ
สี่หกแปดค่ะ
โอ้ครับสี่หกแปดพญานาคครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเห็นเพิ่นอยู่ในน้ำที่บ่ครับ
ค่ะ เพิ่นอยู่ในน้ำ
เพิ่นอยู่ในน้ำเป็นตัวแบบไหนครับ
เป็นตัว อั่น ใหญ่ใหญ่สีเขียวเขียว
ตัวใหญ่ๆเขียวๆ
อั่น คือเห็นอยู่ในรูปอยู่วัดน่ะค่ะ
คือกันกับในวัดบ่ครับ
แม่น
อืม บัดที่เพิ่นจังแปลงร่างมาเป็นคน
จั่งแปลงร่างมาเป็นคน
โอ้ครับฝันคืนไหนล่ะครับนี่
ฝันเมื่อคืนนี้ล่ะค่ะ
เมื่อคืนนี้เลย ครับผมนี่ล่ะครับทีมงานของยินข่าวโทรมาหาก็เลยว่าฝันดีก็เลย มาติดตามไปฝากเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องแพรของเฮาครับ กับลูกชายครับบอกเลขเป็นตัวเลขสี่ห้าครับแล้วก็สามตัวนี่สี่หกแปดเนาะครับเนาะ ครับผมขอบคุณที่ไลค์ครับน้องแพรขอบคุณครับครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะน้องแพรขอบคุณค่ะ
ขอให้มีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศน่านสวัสดีครับนานเก่งหลายครับ ตัวเลขของน้องแพรมาแล้วบ่ครับ ครับผม โอเคครับตัวเลขของน้องแพรเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ยับยับหน่อยจักหน่อย น้องแพรสี่หกแปด สี่หกแปดครับ แล้วก็สองตัวนี่ลูกชายบอกสี่ห้าครับลูกชายกับอ้ายที่บ่ครับ
อืม
อ้ายเพิ่นบอกบ่ครับสี่ห้านี่ เว้านำกันเลย
บ่ บ่ อั่น ว่าน้องบอกสี่ห้า
โอ้เนาะน้องน้องบอกสี่ห้า นี่นี่น้อยนี่เนาะบอกสี่ห้า ครับผมเอาขอให้มีโชคใหญ่ครับเลขสามตัวสี่หกแปดสองตัวลูกชายบอกสี่ห้าครับกลับกันนำครับสี่ห้าห้าสี่เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ